ฮัลโหล จำคลิปที่แล้วได้ไหมที่เราต่อแผงแก้ว แล้วก็เอาปลั๊กใส่ข้างหลังมัน มันถูกกลับไปไว้ที่บ้านแล้วล่ะ เพราะว่าใส่ไปกระจกรถจะแตก อันนี้เราก็ต้องทำแบบใหม่ เพราะว่าตูดมันอะมันเป็นแบบนี้ เราจะแปะอะไรเข้าไปก็ไม่ได้แล้ว โอเค เราก็เลยเอามาใส่กับตัวแสดงโวลต์หนึ่งละ แสดงโวลต์หนึ่งละ แล้วก็ออกมาเป็นปลั๊กอันนี้หนึ่งอันละ แล้วก็ออกมาเป็นปลั๊กอันนี้ แต่ตัวนี้ผ่านไดโอดนะ ผ่านไดโอดตัวหนึ่งไดโอดสิบห้าแอมป์จะเอาไว้ชาร์จแบตรถยนต์ แล้วก็นี่ อันนี้ตัวใหม่เลยครับ โมดูลชาร์จที่มีทั้ง VOOC แล้วก็ข้างล่างมันเขียนอยู่นะ เดี๋ยวแกะได้ปะผมยังไม่ได้ติดกาว นี่ดูสิครับมัน support อะไรบ้าง V in หกถึงสามสิบห้า โวลต์นะครับ ดี ซี Quick Charge สี่ พัท สี่ เอส ซี พี เอฟ ซี พี VOOC พี ดี สาม เอ เอฟ ซี ดับเบิลยู ที เค อะไรก็ไม่รู้แต่ผมใช้ VOOC VOOC แม่งหาโคตรยาก ถ้าเป็น Quick Charge หาเยอะเกิดกาด แล้วแพงโคตรด้วย ตัวนี้ก็ประมาณร้อยห้าสิบบวกอ่ะ อันหนึ่งโอเค เดี๋ยวก็ติดกาวใช้นะครับ VOOC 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 โอเค โชว์ให้ดูแค่นี้แหละ ไม่รู้จะชาร์จกับอะไรให้ดูมันใช้ได้อยู่แล้ว เพราะว่าไฟมันไฟสีฟ้ามันขึ้นนะฮะ เดี๋ยวจะเอาไว้ใช้กับรถ โอเค สวัสดี แต่ว่าก็ลองได้นะ ลองดูแอมก็ได้ ตอนนี้ไม่มีแดดเลยตอนนี้ท้องฟ้าก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรเลย โวลต์ก็เท่าที่เห็นเมื่อกี้ สิบหก มั้ง อ่า ลองเสียบ โทษทีโดนปุ่มปิด กด ไม่ไม่ถนัด ไม่มีขาตั้ง อืม เสียบเข้าไปละ แล้วก็เอาอันนี้มาจิ้มหลังมือถือเครื่องนี้ อันนี้เราดูแอม ตอนนี้ สิบแปดจุดห้า สิบแปดจุดห้า นะครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ด แอมไม่ขึ้น เดี๋ยวผมดูโมดูลกัน ไฟโมดูลก็ติดนะ แต่ว่าชาร์จไม่เข้าไหมวะ ไม่เข้าเว้ย สงสัยแสงจะน้อยไป โอเคก็ ถ้ามันมีแสงก็จะลองให้ดูแหละ แต่ว่ามันไม่มี แผงตัวนี้มันแค่น่าจะสามสิบยี่สิบวัตต์เองโอเค ไฟไม่เข้านะครับ นี่แหละโชว์ไฟไม่เข้าโง่แค่นี้แหละ สวัสดีครับ